ครับ ต่อไปเรามาดูหัวข้อที่ชื่อว่า ScrollView กันนะฮะ คราวที่แล้วเราเรียนรู้เรื่องของ Table View ไป Table View คือคือการที่เรามีจำนวน Field Data จำนวนเยอะๆนะครับ แล้วก็ต้องการที่จะแสดงผลทีละหน่อย ก็คือทีละบางส่วนของของข้อมูล Data มันจึงทำให้เราสามารถที่จะ render ข้อมูลทีละหน่อยทีละหน่อยได้นะครับ เหมาะกับจำนวนข้อมูลที่มีขนาดมหาศาลนะครับ แล้วเราต้องการไล่เรียงให้เห็นทีละหน่อยนะครับ แต่แต่ ScrollView ไม่ได้คือมีหน้าที่ที่แตกต่างกันไปนะครับ ScrollView มีหน้าที่ในการที่แสดงผลบางส่วนนะครับ คือ crop เอาบางส่วนของ Data เนี่ยมาให้ดูอย่างเช่นรูปภาพนะฮะ ถ้าดูตามดูตามตัวสไลด์นะฮะ ก็คือหน้าจอเนี่ยมันมีขนาดเล็กกว่าพื้นที่การแสดงผล เช่นรูปภาพนะครับ การ scroll มันก็จะมีความต้องการก็คือ scroll ไปซ้ายไปขวาแล้วก็บนล่างตามความต้องการนะครับ แตกต่างจากตัว Table View ที่ Table View ต้องการที่จะแสดงผล render เฉพาะบางส่วนนะครับ ในขณะที่ ScrollView เนี่ยมัน render ไว้ครบหมดแล้ว อย่างเช่นสมมุติว่าเราต้องการเอาเอาพวก component อื่นๆ อาจจะเป็นพวก text box หรือในกรณีที่หน้าจอเราอ่ะเอ่อมี component เยอะแล้วก็ต้องไล่เรียงยาวลงไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะจำเป็นที่จะต้องใช้ ScrollView นะครับในการที่จะแสดงผลให้มันครบนะครับ จะขึ้นลงจะซ้ายขวาก็แล้วแต่นะครับ ก็เดี๋ยวในตัวอย่างนี้ผมจะให้ลองดูนี่นะครับที่ Home เหมือนเดิมนะฮะลองตัว ScrollView ScrollView ก็เป็นหนึ่งใน widget เหมือนกันนะครับ อันดับเริ่มต้นก็คือคุณต้องสร้างโหลดตัว widget ขึ้นมาก่อน หลังจากนั้นก็ก็สร้างตัว widget ขึ้นมาเลยนะครับ ScrollView ScrollView ก็สิ่งที่ต้องกำหนดให้ก็มี top left bottom right เหมือนเดิมนะครับ top ศูนย์ left ศูนย์นะครับ width display dot content width นะครับ height ก็ display dot content height อย่างนี้เป็นต้นเอ่อ width height เนี่ยความหมายก็คือขนาดของของตัว scroll view scroll view มันมันมันไม่ได้ต้องเป็นต้องเต็มเต็มจอหมดนะครับ มันอาจจะมีครึ่งจอหรือมันจะมีอยู่เสี้ยวเดียวมีจะมีหน่อยเดียวนะครับ ก็คือเราต้องกำหนด left top แล้วก็ width height ให้มันนะครับ ส่วน scroll width scroll height เนี่ยคือขนาดของคอนเทนต์ที่จะยัดลงไปใน scroll view ของเรานะครับ ซึ่งโดยธรรมชาติแล้วมันจะต้องใหญ่กว่า width height นะครับ ไม่งั้นมันจะ scroll ไปทำไมใช่ไหมครับ display content height นี้เป็นต้น ทีนี้ ก่อนที่ผมจะเอาอะไรบางอย่างเนี่ยยัดใส่เข้าไปใน scroll view เนี่ย ผมก็จะเอารูปภาพนี้แหละ รูปภาพตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไป ผมก็ลอง local image นะครับ display new image ผมโหลดภาพใหญ่เลยไม่ image rectangle ด้วย ผมใช้ image เฉยๆ นะครับ แล้วก็ parent ก็เป็น parent เป็น scroll view หรือ insert scroll view ทีหลังก็ได้นะครับ ตั้งเข้าไปอย่างนี้ file name ก็คือผมใส่ไว้ในไว้ในนี้ครับ asset นะฮะ project แล้วก็ asset view ชื่ออะไรนะ view นะฮะ ก็คือทิวทัศน์นั่นเอง as asset view png มั้งฮะ เออ jpg jpg นี้ um, x y อ่า x y ด้วยก็ดีนะครับ x y ผมอยากให้ ผมอยากให้ x y ศูนย์ ศูนย์ เลยนะครับ แล้วผมสั่ง anchor point ของ ของ image เนี่ยเท่ากับศูนย์นะครับ anchor y เท่ากับศูนย์อย่างนี้ แล้วผมก็เอาใส่เข้าไปใน scroll view แล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ scroll view ผมก็จับให้ scene group เนี่ย insert insert scroll view ตัวนี้ พูดง่ายก็คือเราเอาเราเอา image นะครับ ยัดใส่ลงไปใน scroll แล้วเอา scroll เนี่ยยัดใส่เข้าไปใน scene group อีกทีหนึ่งอ่ะ ไม่ได้นะฮะ ต้องต้องมา insert ทีหลังนะครับ เราต้องให้ scroll view insert image นะครับ image เราก็ตั้งขึ้นมาลอยๆก่อนนะครับ จากนั้นก็เอา image นะครับ insert เข้าไปใน scroll แล้วก็เอา scroll ใส่เข้าไปใน scene group เราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นตามนี้นะฮะ ก็คือเราสามารถ scroll ขึ้นลงแล้วก็ scroll ซ้ายขวาได้ ก็ไปสุดสุดที่ตรงนี้ครับ เมื่อกี้ทำผิดไปนิดหนึ่งนะครับ ก็ส่วนว่าเราต้องการถ้าเราต้องการให้มันมันตัว scroll view เราต้องการค่าต่างๆ เช่นแบบเวลา scroll ไปซ้ายสุดขวาสุดแล้วให้เกิดอะไรขึ้นนะครับ เราก็ต้องมาตั้ง event listener นะครับ ตัวนี้ให้กับตัว scroll view ได้ อย่างเช่น event listener นะครับ scroll listener ตัวนี้ปุ๊บ ก็คือตัว scroll listener เนี่ย มันจะให้ค่า event ออกมา เช่น began ก็คือเมื่อมีการแตะนะครับ แตะ scroll view ปุ๊บ จะได้ event หนึ่ง เวลา move เวลาเคลื่อนไปเคลื่อนมาครับ ก็จะให้ event หนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าจะ ended ก็คือปล่อยมือนะครับ limit reach ก็คือเอ่อเอาไว้อย่างเช่นมันไปแตะด้านบนอย่างเงี้ยนะฮะ ไปแตะด้านบน reach ด้านบน reach ด้านล่างก็คือไปแตะด้านล่าง reach ซ้าย reach ขวา นี่ผมได้ใช้อยู่หลายครั้งอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับ scroll view คำถามคือ scroll view สามารถซ้อนอยู่ภายใต้ scroll view ได้ไหมนะครับ จริงๆ scroll view ก็สามารถซ้อนซ้อนอยู่ได้นะครับ แต่มันก็จะต้องมีเทคนิคในการดึงให้สอง scroll view เนี่ยมันมันมันไม่เกิดปัญหาซึ่งกันและกันนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเทคนิคขั้น advanced ก็จะมีต่อไปนะครับ แต่บอกไว้ก่อนว่ามันทำได้นะฮะ มี scroll view ซ้อนอยู่ใน scroll view อีกอีกชั้นหนึ่งอะไรเงี้ยฮะ ส่วนถ้าเกิดว่า table view แล้วจะเอา scroll view เข้าไปใส่ไว้ข้างในเนี่ยก็จะไม่แนะนำเพราะว่ามันมันมันจะค่อนข้างมีปัญหานะครับ ถ้า table view ซ้อนอยู่ใน table view เนี่ยทำได้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นการทำงานของ table view ครับ table view มีไม่เยอะ มีแค่นี้ครับ